สวัสดีครับผมมัทคุณนะครับก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางในการผ่านด่าน อาร์ ไอ เก้า กันนะครับซึ่งด่านตัวนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ ทางเข้าฐานเรามีแค่สองจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นแนวป้องกันเราจะอยู่บริเวณนี้นะ ทีนี้เนี่ยศัตรูในด่านนี้คือเราเคยเจอมาหมดแล้วนั่นแหละนะครับแต่ว่าศัตรูมันจะมาเยอะมากเลยนะ แล้วก็จะมีสามตัวนี้ออกมาเยอะมากเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดี ทีนี้อันนี้เป็นตัวละครที่ผมใช้นะก็เอาสไนไปสองตัวนะครับเพื่อจะได้จัดการมอนจากระยะไกลโดยเฉพาะเจ้าตัวนักเวทนะ ที่ฆ่าจากระยะไกลมันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายกว่านะครับส่วน ตัวยิงค้ำเลนเนี่ยผมใช้เป็น Specter ซึ่งเป็นการ์ด เอ โอ อี กับ Astesia ที่เป็นการ์ดตีเวทนะ ก็คือมีการ์ด เอ โอ อี ตัวหนึ่งเพื่อจะได้เคลียร์มอนหมู่มากนะครับแล้วก็ มีการ์ดตีเวทไว้ ตีพวกตัว defense หนาๆอย่างเช่น ตัวโล่กับตัวหมัดอะไรงั้นนะครับแต่ว่าตัวการ์ด เอ โอ อี เนี่ยก็มี attack สูงพอที่จะตีมอนพวกนั้นอยู่แล้วนะก็เลยแบบว่าค่อนข้างโอเคทั้งคู่นะครับ หรือถ้าเกิดแบบว่าการ์ดตีเวทเราฆ่าไม่ทันอะไรเงี้ยจริงๆก็พกตัว Defender ไปช่วยบล็อกเพิ่มก็ได้หรือเอา การ์ดตีไกลอะไรเงี้ยไปเพิ่มก็ได้นะครับอันนี้ heal ผมเอาไปตัวเดียวนะถ้าไม่พอก็ไปเพิ่มก็ได้นะที่เหลือเยอะเลยด่านนี้มันเล่นครั้งเดียวก็พอแล้ว ยืมตัวเก่งๆของคนอื่นมาก็ได้นะ ครับแต่ของผมใช้ประมาณนี้แล้วกันไปลุยเลย
あらあら、そんなに私を避けなくても大丈夫ですのよ。
นี่ผมวางสไนไว้ก่อนเลยนะครับ
ご安心くださいまし。医者ならここに、ここだよ。この毒はゆっくりとあなた方の命を蝕みますのよ。
แล้วนี่ผมลง Specter ไว้นี่นะ
かの深き海より参りました。
แล้วก็เอาตัวนี้ไว้นี่นะครับเนี่ยหันอย่างเงี้ยมันจะได้ตีมอนได้ทั้งสองเลนนะ
ポイズン。
จะได้ช่วยตีตัวที่อยู่ตรงหน้า Astesia นะครับจะได้ไม่ล้นมอนจะได้ไม่ล้นนะ ตรงนี้ก็เรื่อยๆก่อนนะครับสไนเรามันยิงได้เรื่อยๆอยู่แล้ว
幻覚が見えるかしら。我が三石が汝に死をもたらさ。
อย่างที่เห็นนะครับว่าสไนมันยิงได้คือใช้สไนสองตัวจะเล่นได้สบายเลยนะ เพราะว่าช่วงแรกๆมอนมันจะค่อนข้างบางนะครับ
我が三石
เดี๋ยวช่วงเดี๋ยวช่วงหลังๆเนี่ยถึงจะค่อยมีแบบตัวอื่นๆ
汝に死をもたら
ออกมาหลายๆตัวอะไรอย่างนี้นะ เนี่ยตัวหมัดเยอะนะครับตรงนี้ แต่จริงๆสไนมันก็ช่วยยิงตัวหมัดได้นะ แค่ว่าบางทีอาจจะตายช้าหน่อยนะครับ
幻覚が見えるかしら。
แต่ตัวเวทเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายหลัก
この毒、
ตรงนี้ศัตรูเยอะนะครับ
ゆっくりとあなた方の命を蝕みますの。結果をお聞かせください。ポイズン。動かないで。
กด skill ละ
ジュネビーブ、翼を貸して。
กดอันนี้ด้วย
無価値なものには興味ないの。
ช่วงสุดท้ายละกระหน่ำให้เต็มที่
手加減はしませんよ。
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด่านนี้เนาะ ก็ที่เหลือเยอะนะครับ เอาตัวไปช่วยกันได้เยอะๆเลยนะ
負傷者ゼロだね。
นะครับ แต่ก็อย่างที่เห็นว่าด่านนี้มันไม่จำเป็นต้องฟาร์มซ้ำ
さすがはドクターの指揮。
เพราะฉะนั้นจัดให้เต็มที่
頼りになるよ。
โอเค สำหรับคลิปนี้ใครชอบกันยังไง ใครชอบใจยังไงฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย